สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันเสาร์แรกของเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ ในส่วนของส.เกษตรวันหยุดก็มีผู้ติดตามตอนนี้ 302,000 303,000 นะครับ แล้วก็จะก้าวเข้าสู่ผู้ติดตาม 400,000 ไปด้วยกันนะครับ ในส่วนของท่านผู้ชมทุกท่านก็อยู่ด้วยกันมานานนะครับ แล้วก็ หลาย ๆ ท่านปลูกมัน หลาย ๆ ท่านปลูกอ้อย หรือว่าแม้กระทั่งข้าวนะครับ แล้วก็หลักๆก็คือในส่วนของท่านผู้ชมที่ปลูกมันสำปะหลังก็จะติดตามในส่วนของเรื่องราวเกี่ยวกับมันสำปะหลังมาเยอะนะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ในส่วนของทิศทาง แล้วก็แนวโน้มราคามันสำปะหลังในช่วงปลายปี 2568 บนพื้นฐานความเสี่ยงรอบด้านนะครับ ย้ำว่าตอนนี้เริ่มมีการปรับในส่วนของมุมมองในเรื่องของแนวโน้มในช่วงปลายปี 68 แล้วนะครับ หลังจากที่มีสถานการณ์เข้ามาแทรกในเรื่องของ ภาษีทางการค้าที่ทางสหรัฐอเมริกานะครับ ได้ตั้งขึ้นให้กับทั่วประเทศทุกประเทศทั่วโลกนะครับ ที่ส่งออกไปยังอเมริกานะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ที่เป็นเจ้าใหญ่เขาจริงๆก็สู้กันก็คือระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกากับประเทศจีนนะครับ ที่สู้กันในเรื่องกำแพงภาษีเนี่ยจะส่งผลกระทบยังไงต่อราคาสินค้าในเกษตรราคาสินค้าเกษตรในประเทศไทย รวมทั้งที่สำคัญในส่วนของราคามันสำปะหลังในช่วงปลายปีสถานการณ์จะเป็นยังไง น่าจะปลูกไหมในช่วงนี้ เดี๋ยววันนี้ส.เกษตรวันหยุดจะมาวิเคราะห์ให้ฟังในข้อมูลรอบด้านนะครับ บนความเสี่ยงนะครับ ที่มีหลาย ๆ ด้านนะครับ ทีนี้ในส่วนของหลาย ๆ ท่านนะครับ เอาตัวนี้ไปทดลองใช้นะครับ ปรากฏว่าได้ผลดีนะครับ ตั้งแต่ช่วงแรกที่เราเปิดตัวแจกจ่ายให้ท่านผู้ชมที่เป็น FC ส.เกษตรวันหยุดเอาไปทดลองใช้ซองละ 99 บาทนะครับ หลังจากนั้นพอเดือนเมษายนที่ผ่านมาเราก็ปรับขึ้นนะครับ 99 บาทนี่คือไม่ได้อะไรให้เอาไปทดลองใช้นะครับ แต่พอช่วงเดือนเมษายนนะครับ ก็คือปรับขึ้นมาเป็นซองละ 159 บาทนะครับ แล้วก็ 2 ซองขึ้นไปฟรีค่าส่ง ก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับดีนะครับ ทางด้านพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะที่เป็น FC ส.เกษตรวันหยุดเอาไปทดลองใช้นะครับ ก็ได้ผลดีนะครับ มีออเดอร์เข้ามาเป็นจำนวนมาก ตอนนี้เราก็มีการสั่งล็อต3นะครับ เพราะฉะนั้นพอในช่วงเดือนพฤษภาคมเราก็มาจัดโปรอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นโปรที่จะราคาสูงขึ้นมา มากกว่าเดือน เมษายนแค่ 20 บาทเองนะครับ ต่อซอง คือหน้าซองนี่คือ 500 บาทนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ส.เกษตรวันหยุดเอามาจัดโปรนะครับ โปรรับหน้าฝนเฉพาะเดือนพฤษภาคมนี้ ย้ำนะครับจะเห็นว่าเราราคาเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้พิเศษนะครับ ในส่วนของท่านผู้ชมที่สนใจฮอร์โมนสอเกษตรนะครับ หลาย ๆ ท่านเอาไปทดลองใช้แล้วได้ผลดีนะครับ การันตีด้วยยอดขายในเดือนหนึ่งนี่ทะลุเกือบพันซองนะครับในเดือนเมษายนที่ผ่านมาสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ ก่อนที่เดือนถัดไปเราจะขึ้นราคาอีกนะครับโปรโมชั่นพิเศษ เดือนพฤษภาคมต้อนรับหน้าฝนนะครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อย หรือมันสำปะหลังข้าวโพดยางพารา ปาล์มน้ำมัน แตงโมใช้ได้หมดนะครับ ราคาโปรโมชั่นในช่วงเดือนพฤษภาคมปกติซองละ 500 บาทนะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมไปใช้ซองละ 179 บาทนะครับ ย้ำเฉพาะเดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะครับ ซองละ 179 บาท แล้วก็พิเศษนะครับ สั่งตั้งแต่ 2 ซองขึ้นไปฟรีค่าส่ง แล้วก็พิเศษมากกว่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจสั่งตั้งแต่ 5 ซองขึ้นไป เราลดราคาให้นะครับ เหลือซองละ 170 บาทนะครับ ในส่วนของสั่งตั้งแต่ 5 ซองขึ้นไปนะครับ นี่คือโปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะเดือนพฤษภาคมนี้นะครับท่านผู้ชม 179 บาทนะครับ 179 บาท 5 ซองขึ้นไป 170 บาทนะครับ สำหรับข้อดีของฮอร์โมนตัวนี้หลาย ๆ ท่านจะมาถามว่าทำไมราคาถูกอาจจะไม่ดีไหมที่ทางส.เกษตรวันหยุดขายได้ในราคาถูกเนื่องจากว่าเราไม่ได้ผ่านตัวกลางนะครับ ก็คือเราผลิตเป็นแบรนด์ของเราซึ่งผ่านการทดลองใช้ในแปลงสาธิตของไร่ส.เกษตร แล้วไม่ว่าจะเป็นมันอ้อยข้าว หรือแม้กระทั่งปาล์มน้ำมันนะครับ ใครที่ติดตามส.เกษตรวันหยุดมาตลอดจะเห็นว่าเรามีแปลงสาธิตนะครับ แล้วก็ทดลองใช้แล้วได้ผล ก็เลยสั่งผลิตในนามของส.เกษตรเองเป็นแบรนด์เราเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้ผ่านคนกลาง ไม่ได้ผ่านอะไรที่จะส่งต่อทำให้ราคาขึ้นส่งผลทำให้เราเอามาลดราคาขายได้ในราคาถูกนะครับ ก็คือจาก 500 บาท เหลือ 179 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ใช้ได้ผลจริงนะครับ การันตีด้วยยอดที่สั่งซื้อมาในเดือนเมื่อกี้นี้ เราเพิ่งเปิดตัวไปเดือนเมษายนนะครับ ก็ ยอดประมาณพันกว่าซองแล้วนะครับ ที่ท่านผู้ชมเอาไปใช้ แล้วก็หลาย ๆ ท่านเอาไปทดลองใช้แล้วก็กลับมาสั่งซื้ออีกนะครับ สนใจสั่งซื้อตามนี้นะครับ ก็คือด้านขวามือนี้ขึ้นนะครับ สแกนไลน์หรือว่าจะโทรสั่งซื้อก็ได้ หรือท่านผู้ชมที่รับชมผ่านเพจนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งมาได้เลยนะครับ บริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็สนใจฝากไว้นะครับส.เกษตรฮอร์โมนส.เกษตรนะครับ by ส.เกษตรวันหยุดนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของทิศทางแนวโน้มราคามันในช่วงปลายปี 2568 สถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะใครที่ติดตามส.เกษตรวันหยุดมาตลอด ผมจะบอกว่าการขึ้นลงของมันสำปะหลัง ผมแบ่งเป็น 2 รอบก็คือรอบระยะสั้นนะครับ รอบระยะสั้น ก็คือมีผลแค่อาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ เป็นผลระยะสั้นกับระยะยาวนะครับ ระยะยาวนี่คือมีรอบเป็นปีนะครับ ซึ่งระยะยาวนี่เองเป็นปัจจัยที่ต้องมาพิจารณาตอนนี้เนื่องจากการมุมมองในเรื่องระยะยาวจะขึ้นอยู่กับในส่วนของการส่งออกนะครับ ปีไหนที่เราส่งออกได้เยอะ ราคามันสำปะหลังก็จะขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันในปีที่ผ่านมาปี 67 ปี 67 ที่ผ่านมาเราส่งออกได้น้อยน้อยสุดเป็นประวัติการทำให้ราคาร่วงลงไปต่ำสุดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอในช่วงต้นปี 68 เนี่ยเราก็เริ่มที่จะหายใจได้นะครับ รัฐบาลก็กระพือข่าวว่าเราส่งออกมันสำปะหลังขยายตัวได้เป็นในรอบ 18 เดือนนะครับ นั่นหมายความว่าทิศทางในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย ค่อนข้างจะสดใสนะครับ เพราะว่าเริ่มจะมีออเดอร์จากทางด้านประเทศจีน ซึ่งเป็นประเทศหลักที่เราส่งออกเนี่ยมีออเดอร์เข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในช่วงต้นปีราคามันร่วงลงไปต่อ เพราะว่าเป็นในเรื่องของระยะสั้น ก็คือในช่วงนั้นมันสำปะหลังออกเยอะนะครับ ออกเยอะมาจนกระทั่งถึงช่วงหลังสงกรานต์ประมาณสัปดาห์ 2 สัปดาห์ราคามันก็ยังร่วงต่อเนื่องจากออกเยอะนะครับ แล้วก็สถานการณ์ล่าสุดช่วงต้นเดือนพฤษภาคมตอนนี้ ราคาน่าจะเริ่มนิ่งแล้วนะครับ ในเรื่องของราคาที่โรงแป้งรับซื้อนะครับ แล้วก็บางโรงแป้งอาจจะมีการขยับขึ้นด้วยซ้ำนะเพราะว่าผ่านการขึ้นลงตามรอบระยะสั้นไปแล้ว แล้วก็ในขณะเดียวกันบางโซนนะครับ โดยเฉพาะโซนชัยภูมิกับนครราชสีมาเนี่ยในส่วนของมันสำปะหลังได้หมดไปแล้วตั้งแต่ช่วงประมาณ ต้นเดือนเมษายนนะครับทำให้ราคาเริ่มนิ่งแล้ว ทีนี้สิ่งที่ต้องดูต่อไปก็คือในรอบระยะยาวนะครับ ก็คือราคาช่วงปลายปีจะเป็นยังไงนะครับ ในช่วงต้นปีเนี่ยราคาเริ่มจะสดใสนะครับ การส่งออกเริ่มจะขยายตัวแต่ พอในช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ เป็นประวัติศาสตร์ในเรื่องของการช็อกโลกที่ทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ได้ประกาศขึ้นภาษีในส่วนของการนำเข้าสินค้าจากทุกประเทศทั่วโลกนะครับ แล้วก็ประเทศไทยโดนไปด้วยนะครับ ตอนแรกโดน 10% แล้วก็หลังจากนั้นก็ขยายมาเป็น 36% แต่ระหว่างนี้อยู่ในช่วงการเจรจาผ่อนผันนะครับให้ 90 วันนะครับ ตั้งแต่ช่วง ก่อนสงกรานต์เป็นต้นมานะครับ ก็ผ่อนผันอยู่เหลือแค่ 10% นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนอกจากนั้นสหรัฐอเมริกายังไปขึ้นกำแพงภาษีกับทางด้านประเทศจีนนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะหนักตรงนั้นเขาสู้กันเยอะจริงๆนะครับ ขึ้นไปเป็นร้อยนะครับ นี่นะตัวจะเป็นปัจจัยหลักนะครับ ที่จะส่งผลต่อราคามันสำปะหลังในช่วงปลายปีนะครับ เพราะว่า พอจีนกับสหรัฐอเมริกาต่อสู้กันในเรื่องของ ภาษีแล้วเนี่ย ทำให้เศรษฐกิจของจีนและก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยน่าจะมีการชะลอตัวนะครับ พอเศรษฐกิจของ สหรัฐชะลอตัวไม่เท่าไหร่นะครับสหรัฐนี่อาจจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคามันสำปะหลังเรา แต่ที่ส่งผลโดยตรงแน่ๆก็คือประเทศจีนนะครับ ถ้าเศรษฐกิจของประเทศจีนชะลอตัวเนี่ยแน่นอนครับจะส่งผลต่อการนำเข้าในส่วนของ มันสำปะหลังในประเทศไทยแน่นอนครับ เพราะฉะนั้น ยังมองครับเริ่มที่จะปรับมุมมองว่าในช่วงปลายปีเนี่ยราคายังสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับ พยายามอย่าให้ต่ำกว่านี้ไปเยอะนะครับ อาจจะทรงตัวแล้วก็ปรับขึ้นไปนิดนึงนะครับ มีโอกาสที่จะ 25% เนี่ยอาจจะขึ้นไปแตะประมาณ 2 บาทได้ แต่ไม่น่าจะไปไกลมากนักนะครับ เพราะว่า เศรษฐกิจของประเทศจีนน่าจะชะลอตัวนะครับจากการที่ มีในเรื่องของสงครามการค้ากับสหรัฐอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะกดดันทำให้ราคาในช่วงปลายปีที่ตอนแรกทางส.เกษตรวันหยุดมองว่าจะไปต่อได้เนี่ยอาจจะไปต่อลำบากแล้วนะครับแต่ว่าราคาก็ไม่น่าจะต่ำกว่านี้แล้วนะครับ ราคาก็ไม่น่าจะต่ำกว่านี้สาเหตุที่ราคาต่ำในช่วงนี้ปัจจัยหนึ่งก็คือการที่มันที่ร้านรับซื้อมันรวมเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งมันเนี่ยราคา เปอร์เซ็นต์แป้งในมันสำปะหลังเนี่ยมีน้อยนะครับก็คือต่ำส่งผลทำให้ราคารับซื้อที่ร้านรับซื้อต่ำไปด้วยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกัน ช่วงนี้มันเส้นราคาไม่ได้ตกเหมือนหัวมันสดนะครับมันเส้นราคาปรับขึ้นด้วยซ้ำทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์ช่วงนี้ก็คือมีข่าวในเรื่องของทางด้านประเทศจีนขาดแคลนข้าวโพดนะครับขาดแคลนข้าวโพดซึ่งสามารถที่จะใช้มันเส้นเนี่ยเอาไปทดแทนได้ทำให้ในส่วนของการส่งออกมันเส้นก็ยังคงมีอยู่นะครับแต่ต้องจับตาดูว่าในระยะสั้นยังไม่ส่งผลกระทบนะครับในส่วนของที่สหรัฐอเมริกาได้ประกาศขึ้นภาษีทางการค้าโดยเฉพาะกับประเทศจีนแล้วก็ประเทศไทยด้วยเนี่ยแต่จะส่ง ผลกระทบในระยะยาวนะครับน่าจะเห็นผลช่วงประมาณ กลางปีเป็นต้นไปนะครับแน่นอนก็จะส่งผลกดดันทำให้ราคามันสำปะหลังในช่วงปลายปี 68 เนี่ยไปต่อยากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ปลูกมันก็อาจจะต้องทำใจไว้นิดหนึ่งว่าราคาอาจจะไม่ได้เป็นไปตามคาดแล้วตอนแรกวิเคราะห์บนพื้นฐานว่าสหรัฐอเมริกายังไม่มีมาตรการภาษีทางการค้ากับประเทศใดๆในทั่วโลกนี้นะครับแล้วก็ต้องจับตาดูว่าในช่วง เขาให้ระยะเวลา 90 วันที่ประเทศไทยต้องไปเจรจาเนี่ยเพื่อที่จะขอลดนะครับจากตอนนี้ตั้งไว้ 36-37% เนี่ยจะขอลดลงมานะครับ ถ้าการเจรจาไม่เป็นผลก็แน่นอนครับจะส่งผลต่อพืชผลทางการเกษตรทั้งหมดโดยเฉพาะจะต้องมีการ อาจจะต้องมีการเสียอะไรที่เราไปนำเสนอคือนำเข้าข้าวโพด ซึ่งแน่นอนพอข้าวโพดเข้ามาเยอะนะครับก็จะส่งผลทำให้ราคาข้าวโพดในประเทศลดลงพอราคาข้าวโพดในประเทศลดลงก็จะส่งผลต่อราคามันสำปะหลังนะเพราะว่าข้าวโพดกับมันสำปะหลังเนี่ยมันมีจุดเหลี่ยมที่เอาไปใช้ด้วยกันอยู่ก็คือในเรื่องของการไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์นะครับก็จะส่งผลกระทบเป็นทอดๆนะครับนี่คือแนวโน้มการวิเคราะห์นะครับในช่วงปลายปี 68 บนพื้นฐานความเสี่ยงรอบด้านที่ทางด้านสหรัฐอเมริกาขึ้นภาษีทางการค้าไม่ว่ากับทุกประเทศทั่วโลกและก็ที่สำคัญกับประเทศจีนประเทศจีนนี่อาจจะไม่ส่งผลกระทบต่อเราโดยตรงแต่ว่าเนื่องจากจีนนำเข้าสินค้าเกษตรจากไทยเป็นจำนวนมากถ้าเศรษฐกิจจีนชะลอตัวก็จะส่งผลต่อในส่วนของราคาสินค้าทางการเกษตรโดยเฉพาะมันสำปะหลังในประเทศไทยแน่นอนนะครับก็เป็นข้อมูลที่มาวิเคราะห์แล้วก็มาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมสนับสนุนฮอร์โมนสอเกษตรนะครับแล้วก็ ขายดีนะครับรีบซื้อนะครับ179 บาทไม่แพงนะครับใช้ได้ 5-10 ไร่เอาตีไปว่าใช้ได้แค่ 5 ไร่ก็พอนะครับ5 ไร่ก็คือตกไร่หนึ่งก็คือประมาณ 30 บาทนะครับไร่หนึ่ง30 บาท ฉีดได้บ่อยตามต้องการนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีจำนวนไร่น้อยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันมาจนครบ 300,000 subscribe แล้วก็ก้าวเข้าสู่ sub ที่ 400,000 ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ